สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด กรณีนายไชย์พลวิภา ลุงของน้องชมพู่ เกิดกระทบกระทั่งกับทีมข่าว และเกิดดราม่า รวมทั้งลุงพล เคยมาให้สัมภาษณ์ และจับไพ่ กับอาจารย์ชัญญา ไพ่จิตสัมผัส ช่วงเดินทางมาถ่ายทำรายการที่ช่องอมรินทร์ทีวี ล่าสุด วันที่ 20 มกราคม 2564 ทีมข่าวเดินทางมาพบ กับอาจารย์ชัญญา ไพ่จิตสัมผัส อาจารย์สอนไพ่ และโหเฮง ได้อธิบายย้อนกลับไป เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2563 วันที่ลุงพล มีการมาจับไพ่ ในรายการ เปิดเผยว่าการดูไพ่วันนั้น ตนดูจากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นมา เป็นการพยากรณ์ตามไพ่ เพราะไพ่ไม่เคยโกหก โดยไพ่ครั้งก่อน มีคำทำนายอธิบาย โดยรวมระบุว่า ผู้จับไพ่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นช่วงนั้น มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแบบทันที ไพ่ฟ้าผ่ามีเจ้ากรรมนายเวรตาม ไพ่กุญแจมือ มีวิญญาณตามและมีเด็ก รวมทั้งมีความเชื่อด้านของขลังมีไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองของคน3คน มีอะไรบางอย่างข้างหลัง ที่ข้างหน้ามองไม่เห็นมีการแบ่งสรรปันส่วน มีเรื่องโกรธงอน มีเรื่องรีบๆร้อนๆ หรืออาจมีเรื่องร้อนใจ มีคนคอยแอบมอง ถูกจับตา ช่วงนั้นมีอาการเครียด นอนไม่หลับ บางครั้งนิสัยเหมือนผู้หญิง เป็นคนที่นึกจะเงียบก็เงียบ นึกจะพูดก็พูด ส่วนการดูโหเฮงของลุงพลตอนนั้นจะเห็นว่าลุงพล ดูภายนอกเป็นคนเงียบๆคิ้วเข้ม ซึ่งเป็นคนอารมณ์เข้มข้น รุนแรง สุดโต่ง อธิบายคือ เป็นคนที่สามารถ ควบคุมอารมณ์ได้บางเวลา บางครั้ง อาจมีอารมณ์รุนแรง ยกตัวอย่างเช่น รักแล้วรักเลย หึงหวงรุนแรง ตอนนั้นไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลย และลุงพล ก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ตนจึงพูดได้ ในมุมที่พูดได้เท่านั้น ในวันนี้อาจารย์ชัญญาได้จับไพ่อีกครั้ง เพื่อพยากรณ์อนาคตของลุงพล เซตที่1โดยภาพรวมไพ่ที่จับได้ พบว่าได้ไพ่อิสรภาพ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือ มีไพ่งอนง้อกัน มีไพ่ที่บอกว่า อยู่ในกรงอาจฝังใจขังอะไรบางอย่าง มีไพ่วิญญาณอยู่ มีไพ่ที่แสดงถึงการนั่ง ที่เหมือนไม่มีอะไร แต่นั่งทับตะปู แสดงถึงความเจ็บป่วย มีการแอบช่วยเหลือกันอยู่ เซตที่2มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน มีการประสานหัวใจกัน หลังจากหัวใจแตกไปแล้ว หมายถึงเลิกคบกันแล้ว แล้วกลับมาดีกัน มีการขุดหลุมฝังตัวเอง อาจหมายถึงทำอะไรที่ทำร้ายตัวเอง มีคนให้ร้าย แต่เจ้าตัวไม่สนใจ อีกทั้งยังมีการพิจารณาคำที่จะพูดมากขึ้น เซตที่3มีไพ่ความเงียบ มีมากขึ้น ที่ระแวงระวัง มีความไม่ไว้ใจกัน มีภาพเด็กเกิดขึ้น เซตที่4มีไพ่การนั่งสมาธิ การบวช มีภาพโปรเจกต์เกิดขึ้นมากมาย มีภาพวิญญาณเด็กเกิดขึ้น และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า อาจารย์ชัญญา เริ่มจากการดูโหเฮงให้กับลุงพลก่อน พระอาจารย์เปิดเผยว่า ลุงพลมีหน้าผากสี่เหลี่ยม เป็นคนเฉลียวฉลาด มีคิ้วเข้ม เป็นคนอารมณ์เข้มข้นรุนแรง และเส้นขนบริเวณแก้ม เป็นคนที่เจริญหน้าที่ในการงาน และอายุยืน ผลของการทำนายสรุปได้ว่า ช่วงนี้มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง จากชื่อเสียงและความสำเร็จ จะมีความสุขแต่ลึกๆ ในใจยังว้าวุ่น วุ่นวายสับสน จากไพ่กาน้ำร้อนที่หยิบได้ นอกจากนี้การควบคุมบางอย่าง อย่างคาราคาซัง ไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวา เอกสารสัญญา คดีความก็ยังมี โดยไพ่ยังบอกอีกว่า ลุงพลเป็นคนสันโดษ ชอบทำอะไร แบบปลีกวิเวก ทั้งนี้ดวงชะตาของลุงพล มีเกณฑ์พลิกผัน กับตาลปัตร หรือคิดจะบวช อาจไม่ได้บวช หรือคิดจะไม่บวช อาจจะต้องบวช ไพ่ที่ลุงพลหยิบขึ้นได้ บอกให้ทำบุญทำกุศล แบ่งชิ้นเค้กหรือจัดสรรปันส่วนบางสิ่งบางอย่าง ที่สำคัญคือ ลุงพลจะมีผู้ใหญ่คอยดูคอยมอง และยังมีเด็ก และวิญญาณเด็กตามอีกด้วย ส่วนไพ่ล็อกมือกุญแจ ที่ลุงพลหยิบได้ใบสุดท้าย มีความหมายว่า ยังคงมีความวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า ลุงพลเหวอคำทำนายอดีตสุดแม่น ร้อนรุ่ม มีเด็กตาม ชัญญา พลิกไพ่อึ้ง เจอกุญแจมือ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า กุญแจมือล็อกสองคนซะด้วยนะ ที่แปลกนะ จับทุกครั้งจะมีวิญญาณติดตามตลอด เหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่เราไปทำอะไรกับเขาไว้ คอยหลอกหลอนอยู่ตลอด มีอะไรลึกๆหรือเปล่า คนเราถ้าคิดดีทำดี จะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัว ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ อมรินทร์เข้าใจเล่น เอาคลิปดูดวงดูไพ่มาย้อนให้ตาพลผวา โทษฐานไปทำร้ายพรรคพวก กับไม่ยอมให้สัมภาษณ์ มีหน้าตาพล ถึงโคตรแค้นอมรินทร์แต่บอกเลย มีคนถูกใจแน่นอน ที่อมรินทร์มาทำแบบนี้ ยอดไลค์พุ่งเลยจ้า ถ้าเป็นไปตามไพ่จริง มันถูกผูกโยงกันหมด ไม่รอดแน่ ไปดูให้ลุงอีกคนบ้าง สิอยากรู้เมื่อไหร่จะไปฮ่าฮ่าฮ่าใกล้จะโดนจับแล้วก็ต้องมีกุญแจมือสิ ใช่ฮ่าฮ่าคงจะล่ามคู่กันกับนางต่อแล้วสินะ ความจริงคือความจริงค่ะ ไอ้นี่มันหนึ่งในผู้ต้องสงสัย ในคดีฆาตกรรมไม่ใช่หรอ หรือว่าตำรวจปิดคดีเรียบร้อยแล้ว หรือไง เราตกข่าวอะไรหรือเปล่า บริสุทธิ์พ้นมลทินแล้วใช่ไหม ถึงโหมประโคม ข่าวนายคนนี้จัง แล้วนายคนนี้เป็นบุคคล ที่ทำคุณงามความดีอะไร แก่ประเทศชาติไหม ใครรู้บอกที เราว่าหมอดูเขารู้แล้วล่ะ ว่าใครคือฆาตกร แต่เขาไม่พูดมากเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ จากชาวโซเชียล